โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ เช้าวันจันทร์นะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วย ความสดใสเลยฮะนะ เช้าเช้าพามาจิบกาแฟ ชมดอกไม้ป่าที่ สวยงามฮะนะ อันนี้เป็นช่อดอกของ ต้นเปียนางฟ้า นะหรือว่า เกล็ดลิ่นนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ป่าไม้มงคลที่ น่าปลูกนะน้าเล็กก็ได้มาปลูกไว้แล้ว สวยงามจริงๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์น้าเล็กพามาชม ไม้ประดับ สวยๆของในสวนของน้าเล็ก อีกหนึ่งต้น <laughs> มีต้นเดียวฮะนะอันนี้ พี่ลองให้มานะจาก แกลงนะจากเมืองระยองฮะ บอกว่า ต้นนี้ต้นเปียนางฟ้านะ ถ้าทางอีสานเราก็จะเรียกว่าเกล็ดลิ่น นะ บางที่อาจจะเรียกว่าเกล็ดปลาช่อนก็ได้นะเนี่ยเพราะว่า เนี่ยนะช่อดอกของเขานี่เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด สวยงามฮะ พอถึงหน้านี้เขาจะแทงช่อดอกกันนะ ตรงปลายปลายยอด เห็นไหม สวยๆกันเลย เป็นช่อดอก สีเขียว ดอกเขาจะเป็นดอกขาวๆเล็กๆนะ อันนี้ปลูกในร่มมันก็เลยไม่ไม่แบบว่า ไม่ใช่ต้นใหญ่ไม่ ถ้าเป็นปลูก กลางแดดหน่อยนะโดนแดดดีๆหน่อยมันจะเป็นต้นที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ช่อจะสวยกว่านี้ ช่อดอกจะยาวกว่านี้ น้าเล็กจำได้คือสมัยเด็กเนี่ย ตามยุ้งฉางของ คนอีสานนะ ก็จะมี ต้นนี้ นะ เอาไป คือเขาตัดมาแล้วก็เสียบไว้ในยุ้งฉาง ก็ถือว่าเป็นไม้มงคล นะ มันคง เหมือนเป็น ไม้ที่นำโชคไม้ที่บอกถึง ความ เจริญรุ่งเรืองหรือว่ารวงข้าวที่ ใหญ่ๆนะเหมือนเนี่ย เนี่ย เหมือนไอ้เป็นรวงของ ดอกเกล็ดลิ่นนะหรือว่าเปียนางฟ้านะ แต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้หายาก นะก็มาเห็นที่ระยองเนี่ยแหละก็เลย พี่บุญชำลองก็เอามาฝากนั่นเลยก็ปลูกเอาไว้ การขยายพันธุ์ของเขาก็คือคงใช้เมล็ดนะนะเพราะว่า เนี่ยช่อดอกของเขาเนี่ยแบบนี้ เขาก็จะมี ฝักเล็กๆนะเยอะแยะเลย นะ นั่นเล็กก็ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเพาะนะ ลืมไป นี่แหละไม้มงคลที่หายากนะ ไม้ป่าไม้ประดับ นะ นั่นเล็กก็อนุรักษ์เอาไว้นะ เพื่อจะได้ขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะ นะเช้านี้ก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ชมธรรมชาติแบบนี้ สวยๆกันนะ ต้นเกล็ดลิ่นหรือว่าเปรียนางฟ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ